เสร็จแล้วค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่แม่ค่ะ พบกับช่องกุ๊กไก่อิสระเหมือนเดิมนะคะ เช้าวันนี้ มื้อนี้พักแรมค่ะ ไปซ้อมต่อที่ร้อยเอ็ดเลย ไม่ได้เข้าบ้านพักนะคะ เขาสิไปซ้อมงานเปิดฤดูกาล บ่พระเอก งานเปิดฤดูกาลอยู่ร้อยเอ็ดนั่นบ่ ไอ้เรื่องถือชุดค่ะ อย่าแม่อย่าบอกอาชีพอยู่มันสิรู้ เขาต้องเซอร์ไพรส์ดิ อันนี้แม่แก้ม บ่ทันแล้วอยู่ เดี๋ยวหนูถ่ายกล้องหลังให้ดูนะคะ นั่นแล้วแท้ พระเอกบอยคือนี้ค่ะว่านอนหลับ
กูเยินยี่หลี
<laughs> ได้เกี่ยวหน่อย
วันนี้แล้วรุ่นหมูแม่เขาหนีจากเบิดโอ้ยอีหนึ่งหัวฟูแต่อีเนาโอ้
โอ๊ย
ยเนาสองโอ้
โอ๊
ย
ย
แม่บ่แม่นจะได้ไปเสริมไหมติ
บ่ได้เสริม
โอ้ติโอ้บ่เป็นหยังดอกสัน
กูเจ็บ โอ้ยตายอะไรแพงหลายว่ามีเงิน เอากล่องเบิร์ดเธอเลยอยู่กับเจ้าได้สิดา
กันย้อนแม่ไปเฮ็ดนี่กันย้อนว่าสบู่ถือสันดังนี่แหละ
ป้าแม่เข้าไปอาบน้ำ แม่ เข้าไปอาบน้ำของเก่าปะ ป้าเฮา
พ่ออย่าลืม
เอาเราจะเดินไปทางไหน เอา
แม่น้ำหนึ่ง
โอ้มันจะห่วงบอกกัน รู้อยู่เดี๋ยวว่าอยู่ไกลลำโพงสูขึ้น ห่วงบอกกันค่ะ
ไม่ได้เข้าบ้านพักไม่ได้พัก
แม่อีนิกน้องนิกกี้ไหมมันว่ามันจะเอาชุดไปให้หนูมันยังไม่มาเลยเนี่ย บรรยากาศหลังเวทีค่ะไม่รู้ว่าอีหลาเมียไปน่ะจะบ้านแม่ค่ะเพราะว่าพระเอกอยู่นี่น้องน่ะจะเปลี่ยนชุดอยู่หรือเปล่า อุงอิงหน่อยหยอกกันสู้ขึ้นค่ะ หนูเว้าหยอกอยู่มื้อนี้เพิ่นว่ามื้อนี้เฮาสิได้กวนกันอีกบ่เพิ่นว่าขึ้นฉาก เดี๋ยวเล่าพระเอกก่อนค่ะ พี่แบงค์อันนี้พี่แบงค์ร้อยนะคะ จะถ่ายคลิปคือกัน เอาเขาเจ้าขึ้นไปทางนั้นหนูขึ้นมาทางนี้ สอนยกของไปหมดหรือยัง เอาเหรอโอเค พี่นึกว่าไปหมดแล้วพี่จะฝาก ให้น้องถืออันย่างให้น้องถือไปซอยสิก็ให้ หอบไปที่เรียกว่าไปทาง โอ้ยเสียงดังแท้เนาะ ขออภัยในความเสียงดังนะคะ ย่ำให้หนูให้น้องน้องถือไปซอยจังซี่หนูก็สิให้พี่ปามีมานบ่ค่ะ หนูก็สิให้ค่าขนมน้องๆ คันมื้อใดหมานก็สิให้ 40 บาท 60 บาท คันมื้อใดบ่หมานก็ 20 บาท ถือถุงชุดซอยค่ะ อ๋อ หนูย่างมาบ่ทันเขาอีหลีเด้นี่ อ๋อ ฟิล์ม คือไปทางนั้น เอาติ ฉันคือย่างอ้อมอยู่ หลงสน ขออภัยในความหลงสนนะคะ ป๊าด หนักสุดให้ หนูจะไปอาบน้ำที่เดิมนะคะ ที่พวกหนูไปเมื่อวาน เอาย่างไปทางใดนี่ คือบ่จืน
ตรงเยอะมาก
อันนี้พี่ฝ้าย นิรบล มาทุกคืนค่ะพี่ฝ้าย เดี๋ยวหนูถ่ายให้ดูใหม่นะคะ ไปถึงที่นู่นก่อน เพราะว่ามันไกลมากๆ เลย หนูใจคักมื้อนี้ พี่พลมางานค่ะมื้อนี้ โอ้ อ้ายจะคือไปผู้เดียวของสั้น ไอ้แซม เอา เข้าไปทางใดนี่ คือเป็นจั่งซี้ กูคือหลงสน เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูใหม่นะคะ ถึงที่นู่นก่อน โอ้ย หนูขออภัยในความกล้องสั่นค่ะ อันหนูหนักนะคะพ่อแม่ค่ะ ที่อาบน้ำหมู่บ้านนี่ค่ะ คุณพ่อเมื่อคืนคือบ่เห็น คือบ่เห็นอยู่หน้าเวที แม่นบ่ค่ะ
ขึ้นน่ะ
แม่น
โอ้ พ่อสิไปเต้นจังได๋ รถเต็มเบิดเนี่ยครับเนี่ย เต็มเบิดเมื่อคืนเนี่ย
อ๋อ
เขา
อันนี้คุณพ่อเจ้าของบ้านค่ะ เพิ่นปลูกแบบ โอ้ย หนูสะออนแฮงค่ะ บรรยากาศ อันนี้บ้านสวนเพิ่นเด้ค่ะ คุณพ่อกับคุณแม่อยู่นี่เพิ่นใจดีแฮง นี่ค่ะ เพิ่นมีสปริงเกอร์ด้วย รดน้ำต้นไม้ โอ้ย หนูสะออนบรรยากาศ นี่ค่ะ โอ้ เก็บเงินได้เฮ็ดจั่งหลังก็สิดีเนาะค่ะ
6 ทุ่มผมมานอนเลย ยืนไม่ไหวแล้ว โอ้ย ดูแมวด้วยเหรอวะ
<laughs>
นอนก็นอน
หนูชอบบรรยากาศแฮงค่ะ
แล้วโอ้ย หมอลำแนวนี้มันก็สนุกเต้นแล้วสันว่า
เต้ยอย่างเดียวไม่พอ
เต้ยอย่างเดียวไหมเนาะ
ถูกใจผู้มักเต้ย
เออ โอ้ ดีดี
เต้ยสะเดิด เต้ยสะเดิด ลำเรื่องเขาจะว่าในเศร้าเมื่ออยู่เต้ยอย่างเดียว แม่น นี่ค่ะ โอ้ยหนูมักหลายคนใจดีแฮงค่ะ ของสีสุงานคือสิดีเนาะค่ะ เนี่ย
เห็นหน้าบ่ซั่นมาว่าพ่อเห็นหน้าบ่เห็นพ่อเต้นอยู่หน้าห้าน
แม่ได้ไปเบิ่งว่าเมื่อคืน
บ่ได้ไปเบิ่งแม่ขายของอยู่แม่บ่ได้ไปเต้น
นาน คนหลายคักค่ะ
โอ้เจ้าเพียรถจอดฮอดพุ่นซอยพุ่นซอยพุ่นซอยพุ่นมีแต่ถนนเต็มหมดต้นนั้นฮอดพุ่นน่ะเพื่อนพุ่นน่ะ พ่อนี่มันบ่มีคนมาโบกรถพ่อแล้วอยู่นี่ไงแล้วก็เลยโบก เราเลยโบกให้กลับมาก็สิมาซื้อไข่ฝากเราเขาว่า เราโบกรถดีเราผัดบ่แม่นเราเลยนอนเราเลยนอนเขาเลยบ่ได้ไข่ฝาก
เขาถามมาเก็บค่าเท่าไหร่ จอดที่นะ
มีแต่คนสวยๆมีแต่คนหล่อๆจำบ่ได้ใส่ชุดสีหยังตอนที่ออกมาสุดท้ายนี่สุดท้ายเนี่ย
ใส่สีแดง
สีแดง คนที่สองมันมีสามคนนะ คนแรกคนสองคนสามมัน
แม่เบิ่งเตยล่าอยู่บ่ค่ะ
เต้ยเบิ้งเต้ยลาแต่ว่า
เมื่อคืนไม่ได้ไป
ฮะ
เมื่อคืนไม่ได้ไป แต่ว่าไปเบิ่งเตยล่า
เมื่อคืนก็ไปยังว่าอยู่สอดแจ้ง ขายของยังว่า
ขายของ
เออมันก็อยู่หน้าพี่ได้ละหน้าตรงเวทีเลยได้ละร้านขายของน่ะ
โอ้เป็นที่เรียกเป็นนั่งชื่อหมองลำโพงแน่นหัวใจ กับ
ลำโพงแบบสุดแฮงค่ะ
เต็มเบิดเลย
ผู้ใดได้ทิปหลายผู้อันผู้บ่าวคือหลายแท้น่ะหันยามใดก็ยามนั้นผู้สาวคือบ่มีแต่ว่า ผู้อันคือจะได้ทิปหลายแท้มันยิ่งน่ะ
ส่วนมากผู้หญิงได้ทิปหลายเด้
เนาะแม่น
ไว้เบาบาปหลาย
อีดี
ได้
ก็ได้อยู่ดอกค่ะ ได้
อันผู้ใดเนาะใส่สุดสีอันนั่นน่ะ ผู้บ่าวมักหลายสุดสีแดงนะ
หญิงหญิง
แม่นบ่
แม่นไอ้หญิง
สีแดง
เจ๊จอยแม่เจ๊จอย
ไอ้หญิงก็ไผวะ
กับวันใหม่
ผู้บ่าวที่เราน่ะเล่งดีนะ
จ้ากับวันใหม่
กับส่วนแต่อันย้าย
เจ๊จอยสูงสูงมัน
นี่ค่ะแม่แมว
กับวันใหม่อะวันใหม่
มันหมายใส่สีบันเย็นสีแดงมีแต่ไอ้หญิงเหรอ
ว่าชุดแดงอันนั้นรอบอันนั้น
ถ่ายรูปให้ยาย
ที่ว่ารอบแม่ไปนั่งบน
แต่ว่าออกไปที่แรกนั่งได้อยู่300นั่งวะนั่งออกฉากแรก
นี่เด้อมันเทิมเด้อล่ะ
ค่ะพ่อ
ตามสด
มันซ่อน
เดี๋ยวไปตามหางานมือ
ไอ้บอย
มือยังสิเด็ดอยู่ละเอียด ยายแม่นปลูกโด
งอพอดสะอ่อนแห้งค่ะ
เพราะฉะนั้นผมเอาไหนหยอดเอาเนาะที่ขั้นปลูกไหนหยอดเอาครับไหนหยอดเอา แล้วปลูก
ขายบ่ยังแม่นบ่
ฮะ
บ่ขายบ่ยัง
บ่ขาย
พ่อใจดีค่ะ
มันก็บ่มีผู้มาซื้อ
นี่บักทั่วปีบักพัน
บักทั่วปีคอยหยอดไว้ นะทั่วปีหยอดไว้
โอ้หนูชื่นชอบบรรยากาศพ่อพ่อแม่แม่ค่ะ เบิ่งแน่
คอยหยอดไว้ตรงไหนวะ
หนูอยากมีแบบนี้ให้ หนูชื่นชอบหลายค่ะ เบิ่งแน่โอ้ย มีทางไปงานนะคะ บรรยากาศท้องฟ้าสวยมาก โอ้แต่ถ่ายรูปก่อน พ่อแม่ค่ะหนูขออนุญาตลงคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ หนูจะไปอาบน้ำแล้วไปคลีนหน้าไปเซ็ตหน้าค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ